สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ช่องบ่าวเบ๊นซ์กาฬสินธุ์ครับ มื้อนี้บ่าวเบ๊นซ์กาฬสินธุ์มาเที่ยวอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ตอนนี้เฮาอยู่ที่สะพานสายมรณะนะครับผม สะพานรถไฟสายมรณะนะครับ อยู่ที่อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรีครับผม นะครับ ประวัติของสะพานรถไฟนะครับ ประวัติของถนนสะพานรถไฟเนาะอ้วน สะพานรถไฟเส้นนี้ก็คือจักรวรรดิญี่ปุ่นนะครับ ได้เฮ็ดสงครามโลกนะครับ ตอนนั้นเป็นสงครามโลกครั้งที่ 2 นะครับ ได้เกณฑ์เชลยฝ่ายสัมพันธมิตรนะครับ ฝ่ายสหรัฐอเมริกา ฝ่ายสัมพันธมิตร แล้วก็เกณฑ์เป็นอิหยังอะ สร้างชาวเอเชียน่ะติ มาเป็นเชลยศึกวะ มาเป็นเชลยศึกครับ เกณฑ์มาเฮ็ดนะครับ ซึ่งเฮ็ดจากจังหวัดราชบุรีนะครับ สิเฮ็ดไปพม่านะครับ แล้วก็สิมีจุดหม่องหวาดเสียวก็คือหม่องนี้นะครับ หม่องหวาดเสียวคือหม่องนี้ เพราะว่ามันเป็นเลียบภูเขานะครับ ซึ่งก็มีเชลยศึกนะครับ ตายหลายคนนะครับ ก็เลยเอิ้นว่าเส้นทางรถไฟสายมรณะนะครับ นี่ครับ ต้องระมัดระวังนะครับ การย่างครับ ย่างกับสิเตะตะนอด ระวังนะอ้วนเด้อ นี่นะครับ แล้วบรรยากาศดีครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นเหมือนย้อนประวัติศาสตร์นะครับพี่น้อง ประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่ 2 นะครับ ผ่านมาแล้วจักปีบุน้อง สงครามโลกครั้งที่ 2 ผ่านมาจักปี วัด เฮ็ดหยัง ไปเล่นโทรศัพท์ ย่างย่างไงดี อันตราย อันนี้เป็นแม่น้ำแคววะ แม่นบ่น้อง แม่น้ำแควนะครับ นี่ จังหวัดกาญจนบุรีครับ โอ้ สูงนะครับพี่น้อง ซึ่งจะมีถ้ำกระแซะนะครับ นี่ครับ นี่ก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันหลายนะครับ สูงเลยครับ สูงมาก แม่น้ำแควนะครับ ทาง ขอบคุณมากครับ
โอ้ย ครับ เรื่องร้อนนี่
ครับผม ไม่เป็นไรครับ เราจะพาเข้าไปไหว้พระนะครับ ที่ถ้ำกระแสนะครับ ฮะ ถ้ำกระแส โอ้ ขออภัยนะครับผม ถ้ำกระแสนะครับ เข้าไปไหว้พระ
ถ้ารถไฟมาแล้วทำไงล่ะ
วัดถ้ำกระแสนะครับ อ๋อ ชมรถไฟสายมรณะ แล้วก็เข้ามาไหว้พระที่ถ้ำกระแสนะครับ เป็นพระศิวลีนะครับ เข้าไป เข้าไปเลย บรรยากาศภายในถ้ำครับ ไป เนี่ยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เบ๊นซ์กาฬสินธุ์ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ